ใช้หลายสีเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบวาเลนไทน์อะเนาะน่ารักค่ะต้องแบบแต่ที่พี่ไม่เอาไปวางไว้ให้เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะผสมกันมั่วสวยเลยสีตาลสวยมาก ไม่ค anyway ่อยเห็น hmm. ต oh, ัวปั uh ้ม huh. สีน้ำตาลออใช่พี่กำลังหาแผดที่มันกว้างกว่านี้เผื่อจะได้เอาไปตั้งวูบาทจะลืมไปตามหาหัวใจนะอ้าโหหัวใจนี้ผูบารมาพัฒนครก็มีหัวใจให้ตามหานะเป็นเดิดไปหน้าของเขาเองดลวมันจอยอยู่หัวใจอยู่บนหินหัวใจเขาบอกว่า ตงรงนี้ตรงนี้ค่ะ